โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาพบกับ Brightest TV กันอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้ซื้อนะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า USB SoundCard นั่นเองนะครับนี่เลยนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็มันคืออุปกรณ์นะครับที่แปลงสัญญาณนะครับจากแจ็คไมค์นะฮะ 3.5 มิลเป็นสัญญาณ USB ซึ่งโน้ตบุ๊กในสมัยนี้นะครับถ้าไม่ใช่ Predator นะครับมันก็จะไม่มีรูเสียบไมโครโฟนนะครับสำหรับต่อเข้าในคอมนะครับบางทีนะครับในการไลฟ์เสียงผมมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นผมก็จึงปรับปรุงนะครับซื้อ USB SoundCard มาใหม่นะครับก็เป็นตัวนี้แหละนะครับจากร้านนี่เลยนะฮะจากร้านนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์นี้ไว้ให้แล้วเราก็จะใส่ลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่างด้วยนะครับก็ไปกดซื้อได้ดีนะครับมันถูกดีด้วยนะครับมันแค่145 บาทเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้ใน description ข้างล่างนะครับไปซื้อก็ซื้อได้นะครับโอเคนะก็ไปดูตอนเรา unbox กันดีกว่าโอเคไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ อันนี้ก็คือพัสดุนะครับที่เรา แกะมาจาก Lazada นะครับ อันนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงจาก My USB SoundCard นะครับที่เราให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ เป็นเสียงแบบไมค์ตัวนี้แล้วก็เชื่อมกับ SD card แล้วก็ตอนนี้บันทึกสดๆเข้ากับคอมเลยนั่นเอง ก็เสียงก็ประมาณนี้แหละนะครับก็มันก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน เสียหายหรือว่าพังอะไรแต่อย่างใดนะฮะ ก็เสียบเข้าไปได้เลยแบบนี้แหละนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เสียบกับเจ้าตัวลำโพงนะฮะเพราะว่าผมมีรูเสียบอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยไม่ได้เสียบนะ ฉะนั้นก็ เสียบเข้าไปเลยนะฮะ นั่นแหละนะฮะ เสียบเข้าไป
โอเค เป็นไงบ้างครับกับ USB SoundCard ที่เราซื้อมาจาก Lazada นั่นเองนะครับในงบแค่ 145 บาทเท่านั้นเองนะครับก็มันก็ดีจริงๆนะครับที่ผมซื้อมานะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่อย่างใดนะครับมันก็ดีนะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้ใต้ description ข้างล่างนะฮะไปซื้อได้นะฮะอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับร้านค้านะฮะโอเคก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับกด subscribe ช่อง Brightest TV ด้วยนะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ